ผู้สาวเย็น เว้ย เจ้าจั่งใดจั่งไปเอิ้นเขาแนวนั้น ปอบเฒ่าบักห่าขัว อ้าว ว่าซั่น โอ้ย โพดโพ <laughs> บ่โพด บ่แม่นสาวตุ้มตั๋ว ผิดสบายดีผู้สาวเย็น เออ ไปหาเขียนเขาทั่วทีปทั่วแดน กูสิตบปากมึงเด้ บอกอยู่หว่างหนึ่งหั้นว่ามึงอย่าสมาซุ่มสี่ซุ่มห้า เดี๋ยวกูสิไปกอกสับทางเล็บ มีฮอดหน่อติทางนั้น ห่วย เจ้าบ่มีติหน่อเจ้า พี่นางเย็นสวัสดีคิมค่ะ ว่าซั่น พี่นางเย็นแล้วก็หัวแตวหัวแตน ข้าวแช่กับหัว พี่นางสวัสดีครับ ว่าซั่นนะคะ จากคิมจอมมึน คิมจอมมึน คิมจั่งใดคือมามึนคักมึนแน่ ข้อยฟ้าวพิมพ์ว่าซั่น เจ้าอย่ามาซีรีส์แลน บักเฒ่า มึงอยากถือบักกอกกู ฟ้าวพิมพ์หาสแต็กหยัง ฟ้าวไปตายไส พิมพ์ใจเย็นๆ กูสิเอาไม้ค้อนอันนี้ตีหัวมึง ที่ซะมาแก่แต่คือสิกินได้บ่วะนี่ หึ ไม้แหม จนว่าสิเฮ็ดบั้งข้าวหลามได้แหม <laughs> ทาโร่เคนดงหน้าหว่า นะคะ ข้าวแจ้กับหัวแตหัวแตนสบายดี ผู้บ่าวคิม เขาก็สิสำบายดีซุคนอยู่ดอก มาแต่เล่นน้ำเล่นท่า บ่แม่นเบิดแล้วบ่ โอ้ย สิเอาไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามซะเถาะพี่น้องเอ้ย มันเป็นบั้งข้าวหลามแนวนี้พวกเนี้ย ลักมามื้อละหน่อสองหน่อ บ่ได้ลักมื้อนี้มื้อเดียว เรื่องของเรื่อง <laughs> ลักมามื้อละหน่อสองหน่อ บัดนี้เอามาใส่ตู้เย็นไว้ บัดมันก็เลยแข็ง ก็สิเลาะแซะๆ ออกซะก่อน กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกิน ดูดกินน้ำหวานมันก็ได้ดอกนะคะ ถ้ารู้เพราะว่าพี่นางเย็นครับ ว่าซั่นนะคะ รู้น้อยกว่าของยายเลยเนาะ ว่าซั่น เพิ่นว่าให้ข้อยบักเฒ่า บักเฒ่าบ่าวลาวบ่เต็มร้อย เพิ่นว่ารู้น้อยกว่าของยาย ปื๊ด ฮู้สาวตุ้มนั่น หลมหัวงัวน้อย มึงบ่ต้องห่วง แต่ว่าบัดยุ่มนี่เอ้ย คอขาดพุ้นติ คือเอาอันเฒ่าๆ มาแท้ ว่าซั่น มันบ่ดับแมวหมดละบ่ ว่าซั่น ฉันรู้ควรรักเธออย่างไรเนาะ เอามาแต่หลายมื้อแล้ว แต่ว่ามันมาเฒ่าอยู่ตู้เย็น <laughs> โอ้ย มันอ่อนอยู่นี่เด้ ว่ามันไม้แล่นปิ้งเปรี้ยวเนาะ โอ้ กำดีอยู่เด้ กำเต็มมืออยู่นี่ ขนาดบ่ทันใหญ่ ลูดขึ้นลูดลงเดี๋ยวมันก็ใหญ่ ไม้แล่นปิ้งเปรี้ยว ไม้แล่นส้ม ฮ่ายข้าวหลามใส่ ฮ่ายข้าวใส่ เอาไปห่อข้าวหลาม <laughs> อี อันเฒ่าๆ มาแทน เอาแม่นมาอันตั๋ว เอามาดูดต้ม ต้ม ต้มดูดกินน้ำหวานมัน ฉันรู้ว่าฉัน พี่นางเย็นเพิ่นว่า ฉันรู้ว่าฉันเธอดีค่ะ ว่าซั่นนะคะ อันคิมจอมมึนเพิ่นว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเนจีฮูยองยองซอยครับ สาวตุ้ม โอ้ย เอาแต่เจ้าสิเปลี่ยน พอใจเปลี่ยนอันใดก็เปลี่ยนโลด สาวตุ้มนี่บ่เปลี่ยนตั๋ว อันของน้อยหลาย ของน้อยหลายว่าซั่น หือ ของเขา ของน้อยนี่เขาบ่ มันต้องผ่านการคัดเลือกส่งออกตั๊ว อันบ่าวลาว มันของน้อยๆ เป๋ๆ จอแบน เอแหละ มันบ่ได้ออกเมืองนอกดอก คือสิแซ่บเนาะ หน่อไม้บ้านนี่ว่าซั่น อุ้ย แซ่บตั๊ว <laughs> เว้าเป็นตาข้อยอยากหน่อไม้แท้ละว่าซั่น เออ หน่อไม้มันแซ่บเด้ ข้าวแซ่บก็ฟังอยู่ ฟังอยู่ว่าซั่น พี่นางหญิงนอร์เวย์เพิ่นก็ส่งหัวใจประคับประคองมา หน่อนี่ล่ะ ทุบปุ๊บปุ๊บพวมแซ่บ เอาสากทุบ พี่นางเย็นนอร์เวย์เพิ่นก็ส่งหัวใจประคับประคองมาเนาะ สาวตุ้มก็ขึ้นไลฟ์ซื่อๆ นี่ล่ะ ใครก็สิมานั่งปอกหน่อไม้ว่าซั่น ก็เลยไลฟ์เล่นๆ ตอนแรกว่าสิไปเก็บผัก เห็นมาดามเจียวเพิ่นไปเก็บผักเนาะ บ้านเพิ่นกับบ้านสาวตุ้มก็ห่างกัน 19 กิโล แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อดอกว่า ก็เลยว่าสิไปเก็บผักว่าซั่น ว่าออกจากที่ทำงานแต่มื้อนี้แขกมันบ่หลาย ก็เลยหนีไว หนีไวบาดมาแล้วมาพ้อ ออกมาหันมาพ้อหน่อไม้บาด เอาแม่นหน่อไม้ตั๊ว ก็เลยหลบไปละ ข้อยย้านเจ้าติดแดงแม่ ปอบเฒ่า มึงสิไปไสมึงก็ไป มึงสิอยู่มึงก็เว้าดีๆ เว้าบ่ดี คันกูติดแดงก็เป็นย้อนมึง กูสิไปกอกสับหัวมึงนะคะ ตรวจสอบอีกแล้ว คิมจอมมึนว่า เสียมเลียบตีนดำหมด สาวตุ้มหาหน่อไม้ <laughs> เอ้ยเนาะ เท่านี้เขาก็ปิดบังเจ้า นางเย็นคนสวยว่าซั่นนะคะ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพิ่นว่า อ้าว ที่รักข่อยเด้นี่ ผู้นี้ว่าซั่น จักที่รักไผบ่ที่รักไผ แล้วมันมั่วซั่วกันอยู่ซุมื้อนี้ จักไผเป็นไผนะคะ อ้าว ที่รักข่อยเด้ผู้นี้ว่าซั่น บ้ากอกสับหัว หัวสับแม่มันตั๊ว มันเว้าเป็นตาซังเว้ย บักอันบ่าวลาวบ่เต็มร้อย ไผว่ามันบ่เป็นตาซัง ผู้ใดฮักมันกับผู้นั้นตาบอดตาจาว ที่รักไผเพิ่นว่า ว่ากันดู เขาสิตอบเจ้าบ่ มันเขาซังเจ้าปานขี้พุ้นหรือ บ่าวลาว ที่รักไผเพิ่นเขาซังเจ้าปานขี้เหรอวะ